มาอัปเดตนะคะ อัปเดต ห้าวันไม่สี่วันผ่านไป ขุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ ตัวบีเสร็จแล้วค่ะ ตัวบีนี่คือนามสกุลลุงฮันนะคะ น้ำก็ออกอยู่นะ น้ำก็ออกอยู่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัว P ก่อน P นี่คือ Pink นะคะ เสร็จแล้วมั้งตัว P เนี่ยตัว P เนี่ย ไฟฝั่งนี้ เนี่ยปลูกบ้าน ฝั่งนี้ก็ปลูกบ้านแหละโซนเนี้ย โซนนี้ปลูกบ้าน ทำเป็นเหมือนเหมือน ทำเป็นบ้านไร่อะค่ะ ทำกินกาแฟบ้านชายทุ่งอะไรอย่างเงี้ย น้ำมันไหลออก หมด น้ำมันไหลลงนะคะเนี่ย น้ำมันไหลคือเขาบอกว่าถ้าขุดชั้นล่างมันต้องขุดสะดือดินน้ำมันถึงไหลแต่เนี่ยน้ำมันไหลจากชั้น ดินชั้นบนลงชั้นล่างนะ เนี่ย แถวเนี้ยสร้างปลูกบ้าน เนี่ย น้ำเขาไหลออกมา เนี่ยไหลจากชั้นบนเนี่ย ไปลง ชั้นล่าง อืม อืม เนี่ยไหลจากชั้นนู้นน่ะ มันไหลลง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  ตรงเนี้ยเต็มเลยตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่ค่ะ ตรงเนี้ยน้ำเต็มเลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยคลองไส้ไก่น้ำเต็มเลย เมื่อคืนยังไม่ได้เท่านี้เลย เนี่ย เดี๋ยวไปลงทางนู้นก่อน นี่ เนี่ยน้ำเต็มเลยค่ะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ทำเป็นคลองไส้ไก่นะคะ เนี่ย น้ำออกมาเต็มเลย เนี่ยชั้นชั้นดินขนาดเนี้ยน้ำออกนะคะ ชั้นดินขนาดเนี้ยน้ำกำลังออกดี ยังเหลืออีกฮะ ตัวเจกับตัวหาของลุงหัน ยังเหลืออีก ที่ตรงเนี้ยมันอีที่ตรงเนี้ยมันประมาณเจ็ดไร่นะคะ ที่ตรงเนี้ยมันอีกนิดนึงจะเจ็ดไร่ อ๋อ ก็ ตีไปเจ็ดไร่ เพราะว่า ข้างหน้าน่ะเรา เขาเอาไปทำถนนตอนนั้นน่ะมันแปดไร่แล้วเขาเอา มันเกือบแปดไร่อ่ะเขาเอาไปทำถนนทางสาธารณะเขาตัดไปทำถนนทางทางสาธารณะไป นะคะ เราก็ขุดเต็มเลยนะคะเราขุดทำโคกหนองนาเต็มเลยเดี๋ยวดูเขาวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะขึ้นโดรนให้ดูนะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยดูโดรนกันเนาะ วันนี้อัปเดตแค่นี้ก่อนวันนี้ก็คือเขาขุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าขุดบ่ายๆแล้วอะค่ะ เนาะก็ตีไปว่าเขาขุดวันที่ยี่ ยี่ยี่สิบห้า เอ้ยเขาขุดที่ยี่สิบสี่บ่ายๆแล้วแล้วทีนี้วันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบขุดได้ห้าหกวันละ อ่าก็ได้ประมาณนี้ได้ครึ่งทางละ เหลืออีกครึ่งทางนะพอดีปีใหม่พอดีเลยไอ้รถคันใหญ่นู่นเขาก็หยุด นะ รถคันใหญ่นั่นเขาก็หยุด หยุดไปสามวันก็จะช้าไปนิดนึง นะเดี๋ยวเอจะอัปเดตไปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวคลิปกินขนมจีนเดี๋ยวปีใหม่เอจะจัดปีใหม่กับพวกหลานๆเดี๋ยวเอจะทำขนมจีนน้ำยาปลาช่อนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะช่วงนี้ก็จะยุ่งวุ่นวายอยู่กับตรงนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวเขาว่า เอ่อทีม งานน่ะเขาบอกว่าผู้รับเหมานะเขาบอกว่าน่าจะไม่เกินเอ่อวันที่ห้ามกราน่าจะเสร็จเราก็โอเคเราก็พอดีได้ไปภูเก็ตพอดี นะ เราก็จะเอาเวลาตรงนั้นน่ะมาจัดสรรส่วนได้ไปภูเก็ตได้ไปเที่ยวได้ไปนู่นได้ไปนั่นได้ไปนี่ นะคะเพื่อนๆเนาะ ไปละค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย